สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Suzuki The Kop End นะ
ครับพี่กุย
วันนี้ก็อยู่กับน้องฮอสซาลอนโซและผมตังกุยนะครับกับ
ครับผม
ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูล
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าจะหยิบยกเรื่องอะไรขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเจอร์เก้นคล็อป
อืม ใช่ครับ
นะ
อืมก็
กับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ใช่ครับ ก็คือเขาบอกยืนยันว่ายังภักดีกับลิเวอร์พูลนะ
ก
เจอร์เก้นคล็อปอ่ะ
็คือเรื่องทีมชาติเยอรมันอะไรตอนนี้ลงตัวแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าไปนาเกอร์มันอะไรแล้วอวยพรกันเรียบร้อย
ใช่ใช่ ครับผม
นะแฟนลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากเพราะว่าก็
ใช่
เชื่อว่าหลายคนก็คงมั่นใจว่าคล็อปก็คงไม่ได้ไปในเวลานี้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับอืม
ใช่ไหมเขาเพิ่งจะต่อสัญญากับทีมอะไรอย่างนี้ออกไปนะแล้วก็จากคำพูดของเจ้าตัวก็หัวใจของเขาก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูล
อืม ใช่ครับ
โอ้เขาพูดงี้เลยเหรอ
เขาบอกว่า
เนี่ย
my heart is here in Liverpool <laughs> คือแบบหัวใจ
โอ้ My heart is here in Liverpool นะ
เออ แล้วก็แบบ
แล้วก็อันนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานเจี๊ยบมากเลย
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบก็คือเขาบอกว่า
นะ
I have a loyalty to Liverpool ก็คือแบบ
มีความ
ผมมีความ
ภักดี
ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับ Liverpool นี่แหละ
ครับผม
อย่างน้อยก็คือเขาเพิ่งเซ็นสัญญา อยู่กับทีมต่อไปถึง 2026 ถูกไหม
ใช่ครับ
คือเขาก็มีสัญญาอยู่แล้วก็อยู่ในช่วงของการสร้างทีม Liverpool 2.0
เออเนี่ยนี่คือคำที่คล็อปพูดเองเลยนะว่าเนี่ยกำลังสร้างลิเวอร์พูลยุค 2.0 ขึ้นมา
ใช่ใช่
เออแล้วก็ต้องการจะทำเกมบุกต่อไปเรื่อยๆเลย
ใช่
ครับผม
คือเขาบอกว่า we want to attack again ก็คือ
ใช่ครับ
ก็ถ้าจะแปลตรงตัวประมาณว่าแบบจะทำเกมบุกต่อไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหมายถึงว่าเราจะกลับมา
อืม
จู่โจมทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
คือมันก็ถ้าจะมองถึง ความหมายของคำพูดนี้มันก็ชัดเจนอยู่เพราะว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ ยุโรปปี 2019 ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2020 แล้วก็ห่างจากแชมป์ใหญ่
ใช่ครับ อืม
ไป ก็คือไม่ได้แชมป์ใหญ่อีกเลยจน จะบอก FA คัพกับลีกคัพเป็นแชมป์ใหญ่เทียบเท่าสองอันนั้นก็อาจจะยัง
อืม
พูดไม่ได้เต็มที่แต่ว่าโอเคก็ถือว่าได้แชมป์
ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าแชมป์ที่ปรารถนาอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็หายมานี่เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะ
ใช่ครับใช่
ถูกไหม แชมป์ยุโรปเนี่ย จาก 2019 โอ้โห ก็ ไม่ได้
ก็ คือได้เข้าชิงครั้งหนึ่งอ่ะก็ 2000
มีใกล้เคียงอีกไหมก็มีได้เข้าชิง
ที่แพ้มาดริด
ที่แพ้มาดริดนะครับ
ครับผม
ก็ บวกกับ การเปลี่ยนแปลงภายในทีม
ครับ
ถูกไหมนักเตะหลักๆหลายคนก็ไป
อืม
ถ้าเทียบกับตอนที่ได้แชมป์ ยุโรปปี 2019 จนถึงตอนนี้ นักเตะ 23 คนชุดนั้นน่ะ
ใช่ครับ
เหลือมาถึงชุดนี้เขาบอกว่าเหลือแค่ 9 คน
เหลือแค่8ด้วยพี่กุย
8 คนด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอันนั้นคือแชมป์แรกของคล็อปด้วยนะกับลิเวอร์พูล
อ่าอ่า
2019 ที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะมีอลิซงเชอร์มาติฟ
อ่า อ่า อ่า
ฟันได
วันได
โจโกเมสเทรนต์
เทนล็อบโบ
ร็อบโบ ซาร่า
อืม
และอีกคนหนึ่งอ่ะก็คือควินคาเลเฮอร์ที่เป็นตัวสำรอง
เคเลเฮอร์
ที่เหลือไม่มีแล้ว มีแค่นี้ 8 คน
โอ้นี่มัน กองกลางกองหน้ามันหายไปเกือบหมดเลยนี่ที่อยู่เนี่ยอยู่แต่กองหลังทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่แต่แนวรับเนี่ย
ก็เหลือประตูกับกองหลังอ่ะใช่
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสร้างทีมใหม่ขึ้นมา
ครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีประโยคนึงที่โอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นหลายๆคนโพสต์นะครับ
อืม
มันไม่ใช่ปีที่8ของผมกับลิเวอร์พูลนะเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ปีอะไรนะมันไม่ใช่ปีแรก
มันไม่ใช่คือนักเตะประมาณว่า
นี่
คือเหมือนเริ่มต้นใหม่อ่ะ
มันคือ year one ไม่ใช่ year eight มันไม่ใช่แบบอยู่มา8ปีแล้ว
ใช่ครับ
ต้องอำลากันแล้วไม่ใช่นี่มันคือการสร้างทีมใหม่มันคือ year one นะ
ใช่ครับ
มันคือ year one ของทีมลิเวอร์พูล 2.0 ของผม
อืม
เพราะนั้น ยังไม่ต้องคุยกันถึงเรื่อง ผมจะอำลาทีม
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
มันก็เหมือนเป็นความท้าทายแบบ ครั้งใหม่ของคล็อปเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เออ
ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละว่านี่มันคือทีมชุดใหม่แล้วแหละชุดใหม่ทั้งกองหน้ากองกลางหรือแต่กองหลังที่ยังเป็นชุดเดิม
คือตอนที่เขาเข้ามา2015 ตุลาคมเนี่ย
15
มันก็เป็นความท้าทายแน่ๆของเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องสร้างทีมลิเวอร์พูลขึ้นมาใช่ไหมจนเนี่ยเวลาผ่านมา8ปีเขาก็กำลังสร้างทีมใหม่ขึ้นมาอย่างที่เราหลายๆคนเห็น
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมว่า เราก็รู้จักคล็อป ดีพอที่จะ เข้าใจความเป็นคล็อปอะ
ใช่
ในหลายๆเรื่องอะ
ครับ
ใช่ไหม ทั้งมุมมองที่มีต่อเกมฟุตบอลมุมมองต่อเรื่องต่างๆเอาแค่ว่าเรื่องของการซื้อนักเตะเขายังมีมุมมองที่ชัดเจนของเขาอะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมุมมองที่เรื่องของทีมหัวใจผมอยู่ที่ลิเวอร์พูล
ใช่ใช่แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่เซ็นสัญญา
นะ
ไม่ได้มีใครมาแบบมาบังคับเขาหรือจะมาแบบ
เท่าที่ผมจำได้
มัดมือชก
ไม่มีใครมา เอาปืนจี้ผม
ประมาณนั้นเลย
เซ็นนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
นะก็คือ เขาต่อสัญญาด้วย เขาเรียกว่าด้วยสติครบถ้วน
โอ้โห ที่มันก็
<laughs> ไม่
ไม่คงไม่มี
มีอะไรไม่มีแรงกดดันอะไรไม่มีแบบ
คือคงไม่ได้ถูกมอมยามาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครมาบีบคั้นบอกว่าเอ้ย
อ่า
คือเขาก็พูดชัดเจนของเขานะ
ใช่ครับใช่
นี่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของคล็อปอย่างหนึ่งนะในเรื่องคำพูดอ่ะเขาก็ยังเป็นคนที่พูดได้
อืม
คือเขาพูดได้ฉลาดอ่ะพูดได้แบบมันดูแบบ
ครับ
บางทีมันก็ดูเหมือนซื่อๆแบบดูแบบตรงๆ
อืม
แต่มันก็ชัดเจนของเขาอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นคนที่แบบผมว่า ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ เดอะคล็อปก็ยังคงรัก
ใช่ครับ
อยู่นะ
แล้วเนี่ยเดือนหน้าก็จะครบ8ปีแล้วนะตั้งแต่คล็อปเข้ามาเมื่อปี2015
ตุลาคม ใช่
ซึ่งถ้านับตอนนี้เนี่ยเขาเป็นรองในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นรองแค่บิลแชงคลีย์เท่านั้นนะที่อยู่กับทีมนานสุด
โอ้
ที่เป็นผู้จัดการทีมมานานสุด้
โอ แล้วถ้าคุมจน จนครบสัญญาที่เซ็นอ่ะ 2026อ่ะ
11 ปี ก็ 11 ปีเลย
11 ปีนะ โอ้11 ปีนี่ถือว่านานมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
ก็นานนานกว่าตอนที่เขาคุมไมนซ์คุมดอร์ทมุนด์อีกนะ
กับไมล์ก็7 ปีดอร์ทมูก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ครบ7
ใช่
ปีพอดีอ่ะ
เออเขาออกก่อนใช่ไหม
อืม ครับ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คงไม่ต้องมีอะไรฝากกันไว้เพราะว่าเรื่องของความกังวลในต่างๆเนี่ย เราก็ได้ผ่านมาร่วมกันกับเขาอะ
อืม อืม
ทั้งเรื่องช่วงเวลาสูงสุดต่ำสุดนะ
ครับ
พูดถึงต่ำสุดผ่านไปมันก็ถือว่ามันก็ผ่านมาเหมือนกันนะช่วงมันก็มีช่วงแบบหนักๆอะ
จะว่าฤดูกาลที่แล้ว
ใช่ไหม น่าจะใช่อยู่นะ
ก็ใช่อยู่นะอืม
ก็ใช่อยู่เพราะว่า มันก็หลุดไปเล่นยูโรปาลีกเลยอะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่แบบ
ใช่ครับ
ช่วงมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหม
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไปแชมเปี้ยนส์ลีกตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พูดว่าไง วางใจได้กับเรื่องความทุ่มเทของเจนคล็อป
อืม
ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนเขาได้
ใช่ครับ
แม้กระทั่งงานของทีมชาติเยอรมันมันยังไม่ถึงเวลา
อืม
ใช่ไหมอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เราสบายใจกันแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เมื่อเจอไอ้เจ้านาเกิลมันเนี่ยทีมชาติเยอรมันเขาตกลงกันได้ละรอแค่ ยืนยันอย่างเป็นทางการเนี่ยเราก็สบายใจละ
อ่า แค่เห็นว่าคล็อปอะอวยพรนาเกลสมันว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็ไปได้ดีกับเยอรมันแน่นอนก็
โอเค ใช่ใช่
น่าจะสบายใจแล้วแหละ
เรา ก็พร้อมอยากจะไปอุ้มนาเกิลมันให้เซ็นสัญญาเลย
<laughs> อยากจะจับมือนาเกลมันว่าเซ็นให้หน่อย
จะได้ชัวร์ๆนาเกิลมัน อันนี้เราไปบังคับเขาของจริงเลยแหละนะอ่ะโอเคเพราะนั้นสบายใจได้นะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็ก่อนจะลากันก็ฝากไว้หน่อยนะครับกับรายการใหม่ของทาง Siamsport นะครับ
ครับผม
สยามกีฬาเดลี่นะครับพบกันทุกเที่ยงตรงนะฮะจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะเป็นรายการข่าวกีฬาเข้มข้นมีวิเคราะห์วิจารณ์มี
ครับผม
preview มีเรื่องของ กีฬาหลากหลายเลย
ใช่ครับ
นะครับในแบบฉบับของสยามกีฬาก็คือกีฬาไทยกีฬาเทศนะนอกเหนือไปจากฟุตบอลนอก
อืม ครับผม
แล้วก็ฟุตบอลไทยนะครับก็มีเรียกว่าทีมงานของเราทั้งพี่โยธินคุณต่อธีรพัฒน์น้องพิชชี่น้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็ใน
ครับ
เรื่องของคอลัมนิสต์ต่างๆนะครับพี่บิ๊กจ๊ะพี่แจ็คกี้พี่จอมบอบูนะฮะพี่ลิตโจไก่ปลานะครับ
อืม ครับผม
คุณเฉียบคุณฉุยเจม
อืม
นะครับ ก็รวมไปถึง คนอื่นๆนะอย่างพี่แบนท่าพระก็สายมวยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับหรือสายฟุตบอลสยามก็ยังอยู่กัน
ครับผม
อาจจะไม่ได้ผลิตหนังสือพิมพ์แล้วแต่ว่า บุคลากรเรายังอยู่
ครับผม
แล้วก็มาทำทางออนไลน์นะครับแล้วก็มีรายการที่
อืม
Siamsport นะครับผนึกกับ Asset Wise
ใช่ครับพี่กุยก็เป็นรายการแข่งฟุตบอลระดับยุวชน
อืม
ก็ในชื่อว่า Asset Wise สยามกีฬาครับ 2023 นะครับก็ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 380,000 บาทเลย
อือฮึ
จะแบ่งเป็น 3 รุ่นครับพี่กุยคือรุ่นของจูเนียร์ครับมี
อือฮึ
U8 U10 แล้วก็ U12 ปี
อายุไม่เกิน8ปีไม่เกิน10ปีไม่เกิน12ปี
ใช่ครับ
นะครับก็สมัครได้จนถึงวันที่30กันยายน
ใช่ครับผม
นะครับสมัครก็สแกน QR code ได้เลยนะครับที่ขึ้นไว้นะครับแล้วก็ติดตามการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้ได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับ
ครับผม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็หนังสือนะครับในเครือ
อืม
Siamsport นะครับ อย่างคู่มือพรีเมียร์ลีกนะ
ครับผม
หรือว่าโปสเตอร์นะครับในนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ
อย่างในมือผมเนี่ยก็เป็นโปสเตอร์โปรแกรมของบุนเดสลีกาแล้วก็ลีกเอิงแล้วก็ยังมีของพรีเมียร์ลีกด้วยนะโปรแกรมเนี่ยก็จะมี2หน้าจริงๆอ่ะซื้อ2เล่มไว้ดีกว่าเพราะว่าหน้าเล่มหนึ่งอีกหน้าหนึ่งแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็อีกหน้าหนึ่ง
ใช่ แต่ ปิด หน้าหนึ่งกับปิดหน้าสอง
หน้าแรกก็คือโปรแกรมมาแหละ
มันปิดผนัง ใช่
นี่โปรแกรมส่วนอีกหน้าหนึ่งก็เป็น ข้อมูลของแต่ละทีม
โปสเตอร์นะครับ
ครับผม
นะลาลิก้าก็มีนะ
ใช่
โอเคก็ขอบคุณมากๆแล้วแน่นอนว่าต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki ขอบคุณรถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณนะครับ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon 300 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง 138 กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ 300 ซีซี Horizon 300 ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหราดีไซน์ระดับพรีเมียม กับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full LED พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้น ด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่ พร้อมองศาความเอียงที่ได้รับการออกแบบ ให้รองรับกับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองขนาดอเนกประสงค์ USB 2 ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon 300 มีทั้งหมด 3 สีได้แก่ สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 129,900 บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 079 1865 Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alphavolantis.com และ YouTube Alpha Volantis
ครับผมครับวันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ